ก็หนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ stable coin
ก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับช่อง XXNoob
บิตคอยอยู่ประมาณสักสามหมื่นห้า สามหมื่นห้าดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งบิตคอย
วันนี้จะมาทำอะไร
จากเดิมที่ขึ้นไปหกหมื่นสี่
วันนี้ก็
ลงมาที่หกหมื่นลงมาที่สามหมื่นห้า
ไม่รู้สิ
ก็ลดลงไปตั้งแต่ช่วงสูงสุดเนี่ยประมาณสัก
มาเยี่ยมเพื่อนมั้ง
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคนะ
สู้นะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ เจ็ดโมงสี่สิบห้า
โลอยู่เปล่าเนี่ย
นะคะสวัสดีค่ะ
เนี่ยเน็ตกากอีก
สรุปว่าไม่เลื่อนนะคะเขาได้จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้มีข่าวดีของอีกคู่หนึ่งในวงการบันเทิงด้วยค่ะพี่ต้อยพี่ก้อยกับพี่ตูนนะคะที่ล่าสุดเนี่ยคือเขาได้เดิมพันเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าทายเพศลูกคนไหนถูกเนี่ยจะต้องจ่ายเงินค่ะหนึ่งล้านบาทให้เป็นขวัญถุงลูกนะคะเดี๋ยวนี้พาไปดูโฉมหน้าของผู้ชนะกันค่ะค่ะ
ก็ เออก็ อืม
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะอยู่กับน้ำสุนันทีในช่วงของข่าวบันเทิงค่ะ
มายังวะ
คุณจักรจันทร์อคัมศิริได้จูงมือแฟนหนุ่มอย่างคุณเควัฒนาจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ฮัลโหลไปยัง ไปยังนี่ ไปยังนะ
ถือว่าเป็นวันสำคัญของนักแสดงสาวคุณจักรจันทร์อคัมศิรินะคะที่ได้ถือฤกษ์ดีควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจคุณเควัฒนาเข้าพิธีจดทะเบียนสมรสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งเดิมนะคะเมื่อก่อนที่ทั้งคู่วางแผนว่าจะจัดงานวิวาห์แต่สุดท้ายก็เลื่อนออกไปเป็นที่
นี่เพื่อน ไม่ว่า
เพราะว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ฉันจะทำอะไรกับนาย
ยังไม่ดีขึ้นนะคะโดยสาวจักรจันทร์ก็ได้โพสต์วิดีโอโมเมนต์สุดสำคัญลงในอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยละค่ะ
เปล่า ก็แค่อยากรู้ว่า นายเอาชุดมาจากไหน โอเค
มาที่อีกหนึ่งคู่รักนะคะคุณผู้ชมอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมกับภรรยาคนสวยคุณก้อยรัชวินนะคะที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีทายาทคนแรกซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่เขาได้ตกลงทายเพศลูกกันนะคะถ้าเกิดใครทายผิดจะต้องเสียเงินหนึ่งล้านบาทเพื่อเป็นเงินขวัญถุงให้กับลูกค่ะโดยพี่ตูนก็ได้ทายว่าเป็นเพศชายนะคะส่วนพี่ก้อยเนี่ยตอบว่าเป็นเพศหญิงค่ะล่าสุดทั้งคู่ก็ได้เฉลยเพศลูกแล้วนะคะว่าเป็นเพศชายผ่านรายการในช่อง
ว้าว เชเด
YouTube ของตัวเองเมื่อวานนี้ค่ะ
ได้เหี้ยอะไรก็ไม่ได้ ได้แต่กล้อง
เมื่อวันเกิดอายุครบ
ไอ้นี่มันก็ขับเออมูนอะไรของมันก็ไม่รู้
แถมเมื่อคืนเต้นสาวเลยนะคะแอบไปซื้อ นักฟุตบอลทีมโปรดโดยที่ไม่ได้บอกภรรยาแล้วก็ยังตั้งชื่อลูกทั้งชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ตืดตืด ตืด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 
งานนี้บอกได้เลยว่าหากลูกชายลืมตาดูโลกแล้วใครจะเห่อลูกมากกว่ากันค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะหลายคนคอมเมนต์บอกว่าไม่เคยเห็นพี่ตูนมีโมเมนต์มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบนี้มาก่อนเลยค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งด้วยนะคะไปต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมไปดูข่าวของคุณตั๊กมายุรานะคะที่ล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวของเราทเวนตี้ไนน์ของเราค่ะหลังลูกสาวบุญธรรมคุณน้ำตาลนะคะได้ออกมาพูดตัวว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
ดาดาดา ดา ดาดาดา ไอ้นาย นาย นาย อะไรก็ fuck you มึงได้ยินไหมว่า fuck you
สามีท้องฮ่องกงมาสามเดือน ไม่ใช่ท้องไม่มีพ่อจนกลายเป็นกระแสบนโลกโซเชียลนั้น ทางทีมข่าวโมโนทเวนตี้ไนน์ของเราค่ะ ก็ได้ต่อสายตรงไปถึงคุณตั๊กบริณาเพื่อถามถึงเรื่องนี้
ทำไมของมันต้องรับนู่นรับนี่รับนั่นรับโอ้ย
โดยเธอก็ยอมรับนะคะว่าเรื่องที่ลูกสาวมีปัญหากับอดีตสามีก็ไม่ได้มาปรึกษาตนเลย
ขี้เกียจโว้ย
แต่ก็เคารพการตัดสินใจแล้วก็พร้อมยื่นมือช่วยเหลือลูกในการดูแลหลานค่ะ
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวมันจะได้อันเนี้ย
ไปฟังเสียงคุณตั๊กกันค่ะ
น่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อยดู ปิดไว้เลย
เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองระดับหนึ่งมากๆน้ำตาลเป็นคนที่มีอะไรเขาจะแก้ปัญหาได้หมด
ดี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  ไอ้เหี้ยมึงเอาอย่างอื่นได้ไหม
ตรงเนี้ย เขาถึงได้ไม่ค่อยปรึกษาเรา จนกระทั่งเขาอดทนไม่ไหวจริงๆเขาก็เลยบอกว่าเขาจะเลิกพี่ก็ตกใจจริงๆพี่ห่วงห่วงอยู่แล้วพี่ก็คิดถึงหลานไง
ไอ้แม่ย้อย
คิดถึงพี่เคว่า
กูเกลียดเกมแม่
เหรอ เขาก็เลยบอกว่าเขาตัดสินใจตอนนี้น่าจะดีกว่าเพราะลูกในตอนที่ลูกยังไม่รู้เรื่องอะพี่พยายามจะบอกเขาว่าชีวิต
ตอนที่ลูกยังไม่รู้เรื่อง
เพราะยูจะต้องเป็นแม่ ดูแล
เย่เย่ เย่เย่
แม่ช่วยคุณพ่อช่วย support ได้ เชื่อไหมว่าวันที่มีเรื่องมาเนี่ย น่าจะอยู่ด้วยกัน ในบ้านหลังนี้มีคนพูดหลายคน แต่เขาบอกเขาขอแยกออกไปเพื่อที่จะมีชีวิตของเขาซื้อบ้าน ใกล้ๆพี่ เดี๋ยวพี่ก็ไปละก็ไปดูแลความเรียบร้อยว่าเข้าที่หรือยังอะไรเพราะพี่เป็นคนเฝ้าแต่บ้าน
เราต้องกวนตีนเราจะไม่พูด
ด้านลูกสาวอย่างคุณน้ำตาลนะคะ ก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวโมโนทเวนตี้ไนน์ด้วยเช่นกันค่ะ
อย่ากวน ตีนเนี่ย
ซึ่งเธอก็ได้เปิดเผยนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่ตนไม่ได้ปรึกษาคุณแม่เพราะว่าไม่อยากให้ท่านรับรู้ ส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจเลิกกับสามีชาวฮ่องกงเพราะว่าอีกฝ่ายไม่ให้เกียรติตนค่ะ
ไม่อยากจะให้ท่านรับรู้เลย
แล้วก็ใช้คำพูดหยาบคายด้วยนะคะ
อือหือมาทำเพื่อ
ก็เลยหวั่นที่จะกระทบกับลูกในอนาคต และก็ยังมีเรื่องที่ผู้หญิงทุกคนรับไม่ได้ด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องมือที่สามตนก็เลยตัดสินใจอยู่คนเดียวนะคะก่อนที่จะแยกทางมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
กูเดินไม่ได้เข้าใจเปล่าเด็กกูกะ
ไปฟังเสียงคุณน้ำตาลกันค่ะ
อย่ามาบ่นผมเลยเพราะว่าเน็ต
หนูเป็นคนเหมือนกับแบบโอเคถ้า กับ
ผมกาก
ถ้าตัวเองอยู่ด้วยกันหนูจะไม่อยากให้พ่อแม่เออครอบครัว
เน็ตทางบ้านผมมันกาก
รับรู้ว่าโอเคเขามีข้อเสียยังไงอะไรเงี้ย
กูเดินไม่ได
ก็ไม่ไม่ได้
้
มาเล่าอีกทีตอน
เข้า ใจ กูพยายามเดินมาหลายครั้ง
หนูจำได้ว่าเป็นหนูเป็นแค่สองครั้งก็วางแผนที่จะเป็นเนี่ยค่ะแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยก็ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยค่ะ
เดินเป็นชาติก็เดินไม่ได้
มันยากไหมเราได้ศึกษาเกี่ยวกับการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรยังไงบ้าง
ศึกษาค่ะเยอะเยอะมากหนูหาข้อมูลเยอะมาก
ครับครับครับพลังลงไปครับ
มี ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
มีอะไร ฮะมีอะไร
อาคุณผู้ชมคะมาอัปเดตเรื่องราวของแวนด้ามิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบ
ฮะ มีอะไร มีอะไร
กันหน่อยนะคะ ที่ล่าสุดเธอ
หืม
กับอีก สี่ วันแล้วนะคะ ก็เลยได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวโมโนทเวนตี้ไนน์ของเราถึงทิศทางการทำงานในวงการบันเทิงด้วยละค่ะ
มีอะไรมีอะไร ไม่ทำเพื่อ
เวที Miss Universe สองพันยี่สิบ นะคะ คือตอนนี้ถึงมง
ว้าว
แต่เรียกว่าได้ใจแฟนๆ นางงามทั่วโลกเลยละค่ะทำให้กลายเป็นผู้หญิงที่ฮอตที่สุดณเวลานี้เลยนะคะ
ไม่ว่างเข้าใจป่ะ
แฟนๆ ก็รออย่างใจจดใจจ่อเลยว่าหลังจากที่กักตัวครบ สิบสี่ วัน เธอจะมีเซอร์ไพรส์งานในวงการบันเทิงอะไรให้ได้ติดตามกันหรือเปล่านะคะ
ชิว ไปชิวชิว อะไรเข้าขากูวะ
ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้นก็จะกักตัวครบตามมาตรการป้องกันโควิดแล้วละค่ะ
ไม่ เอ อสุ่มบ่อน้ำพุ
โดยคุณอแมนด้านะคะก็ยอมรับบอกว่าตอนนี้ยังไม่ รู้ว่ามีงานอะไรที่ติดต่อเข้ามาบ้างเพราะว่าเป็นหน้าที่ของผู้จัดการที่ดูแล
ได้ดีได้หน้าตาได้หน้าตาได้หน้าตา
และตนก็ต้องกักตัวอยู่นะคะก็เลยไม่มีโอกาสพูดคุยกับผู้ใหญ่ตนจึงยังไม่รู้ว่ามีประตูบานไหนเปิดรับบ้างแต่ก็อยากให้แฟนๆรอลุ้นนะคะว่าตนจะมีโอกาสมีงานในวงการบันเทิงในจุดไหนบ้างไปฟังเสียงอแมนด้ากันค่ะ
ได้กล่อง เนี่ยแหกตาดูนะมันมีของตั้งหลายอย่างมันให้ แค่ สามอย่างเนี่ย หนึ่งสองสาม นะมันให้แต่กล่องเต้นแล้วก็กล่องเงิน
พอเรามากักตัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
แล้วก็เออไอหาอะไรก็ไม่รู้สีแดงนะ
ทำไมเงียบ
มันไม่ให้เนื้ออะไรหน้าตา
อุ้ยเงียบมากเลยแบบไม่คุ้นเลยไม่แบบไม่ชินเลยแต่ว่าก็ดีค่ะด้าก็ได้ทำคอนเทนต์ YouTube ค่ะเราใช้เวลาเป็นประโยชน์เนาะ
หาง เออ รองเท้าส้นสูงหรือว่า เสื้อผ้าหรือว่าทรงผมหรือว่าปีกไฟ
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าไม่เหงาเลยรู้สึกว่าดีด้วยซ้ำที่เรามีเวลานี้ให้กับตัวเองก่อนที่เราจะ ไปมุ่งหน้า ตรงๆก็ยังไม่รู้เลยว่า เปิดขึ้นบ้างเนาะเพราะว่าก็ยังกักตัวอยู่ยังไม่มี คุยกับผู้ใหญ่ จะได้แล้วมีงานที่เกี่ยวกับนางแบบหรือพรีเซนเตอร์เข้ามาเนี่ยด้าก็แบบโอ้แบบดีใจมากเพราะว่าเราเคยทำตรงนั้นเรารู้ว่าเราชอบแล้วก็ถ้ามีงานละครเข้ามาเราก็พร้อมที่จะแสดงเหมือนกัน
ตืด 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 เดี๋ยวด่ากูอีก
ถ้ามี
ไอ้แม่ย้อย
ช่องไหนติดต่อมาก็คือติดต่อมาได้เลยนะคะพร้อมค่ะ เลยค่ะไปปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวดีๆนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปชื่นชมเจ้าของร้านเจ้าข้าวแกงใจดีนะคะในจังหวัดสมุทรปราการค่ะที่เขาได้ขนรถกับข้าวนะคะตระเวนแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะ รถขายกับข้าวหรือที่เราเรียกกันว่ารถพุ่มพวงนะคะซึ่งก็บรรทุกอาหารสดเนื้อหมูไข่ไก่แล้วก็ผักสดเต็มคันรถออกตระเวนแจกจ่ายให้กับชาวบ้านภายในชุมชนวัดราชโพธิ์ทองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการและชุมชนวัดบางยาแพรกอำเภอพระประแดงนะคะเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านทั้งนี้ก็ได้กำหนดให้หนึ่งคนสามารถเลือกอาหารที่จะนำกลับไปได้สามอย่างค่ะเพื่อที่จะสามารถแจกได้อย่างทั่วถึงทั่วถึงนะคะ
ไม่เปลี่ยนทรงผมนะ เพราะว่ากูชอบทรงผมนี้
นายคำนวณปัญญา
มันเป็นหมาน้อยน่ารักจริงๆนะทุกคนนะ
มีตัวแทนร้านข้าวแกงเจ้าเวอร์นะคะและเจ้าคุณสายบุญสายบันเทิงก็ได้กล่าวว่าปกติทางร้านก็ได้ทำข้าวกล่องแจกฟรีให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็หน่วยงานที่ลงพื้นที่อยู่แล้ว รับความกระทบจากโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ด้วยนะคะและเพื่ออยากให้เข้าถึงชุมชนมากขึ้นก็เลยเหมารถพุ่มพวงค่ะซึ่งก็มีอาหารสดแล้วก็ผักเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับชาวบ้านที่สามารถรับของสดเหล่านี้กลับไปประกอบอาหารได้
ไอ้เหี้ยมึงจะให้กูถืออีกเหรอ เออกูชอบแก้วไวน์มากกว่า
ขณะที่ชาวบ้านนะคะต่างขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญค่ะที่ นำข้าวมาแจกเพราะว่าปกติแล้วก็ซื้ออาหารในแต่ละวันเป็นเงินนับร้อยบาทนะคะแต่ของที่ได้รับแบบนี้นอกจากจะสามารถนำไปปรุงอาหารได้แล้วในปริมาณที่มากเนี่ยก็ยังเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยล่ะค่ะ
โอ้มึงจะอะไรนักนะ อันนู้นอันนี้มึงก็ไม่มี เออไอ้แม่ย้อย
เป็นการช่วยเหลือกันในภาพที่ประชาชนออกมาช่วยเหลือประชาชนด้วยกันเองน่าชื่นชมมากๆค่ะ
หืมอะไรใคร อะไรวะ ใครพิมพ์
ขอบคุณค่ะ
มองไม่เห็น
สวัสดีค่ะ
ทีดีดี ออกได้ยังอ่ะฮะกูอยากออกแล้วเนี่ย ให้กูนั่งเล่นอยู่ตรงนี้อย่างเดียว นั่งคิดช้าแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไกวแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาไอ้แม่อยู่ไว้
ขอบคุณชุดผู้ประกาศข่าวจากแบรนด์อาซาว่า
เฮ้ยแป๊บว่า มันมีคู่หนึ่งแต่งงานแล้วก็
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแต่งงานยังไงวะกูอยากรู้ เออกูก็รู้แหละว่าแต่งงานยังไงแต่กูกดแต่งไม่ได้สักที ให้กูทำหาอะไรวะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดกลับมาเหมือนเดิมเย่เย่ แค่นี้ก็โอเคไว้ก็ขึ้นมา เย่เย่
สวัสดีค่ะรับชมรายการ What's Up Twenty-nine กับดิฉันแอนนาโคค่ะ
เย่เย่ เย่เย่ โคตรเมื่อยเลย
กระจกเงาประกาศขอรับบริจาคแต้ม All Member จากเซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ทุกครั้งที่ซื้อของในร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นคุณสามารถร่วมช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ เพียงคุณแจ้งเบอร์ All Member ของมูลนิธิกระจกเงา หมายเลข ศูนย์ หก สาม เก้า สาม หนึ่ง หก สาม สี่ ศูนย์ กับพนักงานในช่วงที่ชำระค่าสินค้าหรือบริการ หากขึ้นชื่อเอกลักษณ์กลุ่มชมแข ประธานมูลนิธิกระจกเงา ขอให้มั่นใจว่าคุณกำลังบริจาคแต้มให้กับมูลนิธิกระจกเงา และทางมูลนิธิจะนำคะแนนที่คุณมอบให้ทั้งหมดนี้ ส่งต่อความช่วยเหลือถึงผู้ที่เดือดร้อน โดยเฉพาะกลุ่มเด็ก และบุคคลที่เข้าไม่ถึงสวัสดิการรัฐ ชุมชนที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก เพื่อที่เราจะผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ชวนคนไทยเที่ยวทิพย์ท่องเที่ยวผ่านโลกออนไลน์ คลายเครียดจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ไอ้เหี้ยกูได้แต่อันเนี้ยอันเนี้ย
ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับเครือข่ายงดเหล้ากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
หาอะไรไม่รู้ ของอย่างอื่นก็มี ให้จะบ้าอะไรก็ไม่รู้
และภาคีเครือข่าย จัดเสวนาออนไลน์ เที่ยวทิพย์ทั่วไทย ปลอดเหล้าปลอดภัย ห่างไกลโควิด มีเป้าหมาย พัฒนาชุมชนท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ดึง Unseen Thailand เป็นจุดขาย เน้นอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีไทยท้องถิ่น ชวนประชาชนแชร์ประสบการณ์เที่ยวเพื่อต่อยอดเป็นขายของชุมชน หวังกระตุ้นเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย ซึ่งงานเสวนาครั้งนี้ยังมีผู้แทนจากพื้นที่ชุมชนท่องเที่ยวต่างๆ
กี่โมงละ
มาร่วมพูดคุยทางระบบออนไลน์ด้วย
เจ็ดโมงห้าสิบ
โดยชุมชนภาคใต้ ส่วนใหญ่ชุมชนมีส่วนร่วมจัดการการท่องเที่ยวในท้องถิ่นและใช้โอกาสช่วงโควิด
เดี๋ยวพอดี วันจันทร์
สิบเก้า พัฒนารูปแบบการทำงาน นำข้อมูลที่เก็บในชุมชนมาต่อยอดเป็นต้นทุนทางวิถีวัฒนธรรม เพื่อเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคต หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายค่ะ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังที่จะออกท่องยุทธภพกับภาพยนตร์ Legend of the Ancient Sword ซึ่งสามารถรับชมได้แล้ววันนี้ที่ Monomax ค่ะ
มันน่าแขอยู่หรือเปล่า จ้ะ โอเค ไม่อยู่ก็ดี ไงว่าไงเพื่อนนะรู้เปล่าว่าฉันเป็น ใคร
Legend of the Ancient Sword อภินิหารแหวนทองพิภพสยบฟ้า
นั่นคือสัตว์เลี้ยงได้ไง
ภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเกมออนไลน์สุดฮิตของเซี่ยงไฮ้โอโรกอการันตีความสนุก
บ้าบอเนาะ เออออกก่อนเดี๋ยวมาแป๊บนึง
จากมือฉมังอย่างเรนนี่ฮาลิน ผู้มีผลงานสร้างชื่อเสียงอย่าง Die Hard ทู
เฮ้ย น่าสนใจ
Exorcist the Beginning และ Deep Blue Sea นำแสดงโดย หวังลี่หง ก็อตลี่เกา และวิกตอเรียซงเล่าเรื่องราวของจอมยุทธหนุ่มเยี่ยอูอี้ที่ได้ฝึกฝนวิชาอาคมกับอาจารย์
เอาไอ้เหี้ยมันก็ขึ้นดิ ก็ดีดิ
แต่ก่อนที่อาจารย์จะหายตัวไปได้ทิ้งแหวนทรงพลังไว้ซึ่งก็เป็นที่ต้องการของเหล่าจอมยุทธแต่แหวนวงนี้จะทรงพลังมากขึ้นเมื่อมีสิ่งของอีกสามอย่างคือมุกราตรีกระบี่
อาจารย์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  อาจารย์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 
และขลุ่ย เขาจึงออกเดินทางตามหารวบรวมให้ครบเพื่อปกป้องโลกจากเหล่ามาร แต่ระหว่างทางเยี่ยอูอี้ก็โดนวิญญาณที่อยู่ในกระบี่มารเข้าสิง นั่นจึงทำให้บางครั้งเขาไม่สามารถควบคุมตนเองได้ จนวันหนึ่งเขาก็ได้มาพบกับเหยียนเจีย และเหล่าสมาชิกคนอื่นๆทั้งหมดออกเดินทางท่องยุทธภพเผชิญกับอันตรายปกป้องไม่ให้ภัยพิบัติมาถึงโลกโดยเยี่ยอูอี้ก็หวังที่จะหาวิธีกำจัดมารที่อยู่ในร่างของเขาให้ได้
เดี๋ยวจะกวนตีนนะ กวนตีนแล้วมันจะเชิญทุกคน ที่เป็นเพื่อน กูไม่กล้ากดเลยเดี๋ยวกูโดนด่าแค่กดพ่อเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กูก็จะกวนตีนแม่ง
การเดินทางท่องยุทธภพจะสนุกขนาดไหนนั้นต้องติดตามใน Legend of the Ancient Sword อภินิหารแหวนทองพิภพสยบฟ้า
ถ้าอยู่แม่งก็กดได้อะ ไม่อยู่ก็กดไม่ได้
ดูได้แล้วทั้งแบบพากย์ไทยและซับไทย
ไอ้เหี้ยอยู่ไม่อยู่
วันนี้ที่ Monomax ค่ะ
โอ้ออกจากเกม
กลับมาติดตามรับชมรายการฟังสุธิดาได้ทุกวันเวลาสิบนาทีสำหรับวันนี้ดิฉันนันทการขอตัวลาไปก่อน
กูรู้ไปเล่นเกมอะไร อาจจะเป็น Free Fire อาจจะเป็นเออไม่รู้
สวัสดีค่ะ
แต่ว่ากูสงสัยภาพหนึ่งในเพื่อนพี่แกเว้ยคือเฮ้ยคือเกมหาแล้ววะเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะเฮ้ยมันข้องใจด้วย มันโคตรข้องใจอ่ะเดี๋ยวกูจะเข้าไปดูให้ดู ว่ามันเป็น ใคร อะไร แปดโมง มึงยังไม่มาเลยไอ้หน้าหมี เออเนี่ยแปดโมงแล้วมึงยังมาโชว์อีก ประเทศไทยรวมมาเนื้อจอยจะไทยเอายืนตรงยืนตรงยืนตรง เพลงชาติมาเพลงชาติมา ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย <laughs> สุดยอดเลยเหมือนกูเป็นผีอะผีแขนขาด แม่กดมาตรงไหนเออกูก็สงสัยแล้วมันคือเหี้ย กดมาที่มันเป็น ผู้ชายกับลูก นั่นนะเห็นหรือเปล่าเออไอที่มันเป็น เป็นกระโปรงตาสีแดงถือถือถืออาหารอะไรไม่รู้ เหี้ยเหรอใช่ไหมคนจะพูดเป็นเหี้ยเหรอ เนี่ยไอ้ภาพที่มันเป็นเออ คือภาพแบบนี้กูรู้ว่ามันคืออะไรมันเหมือน Free Fire ชิบเป่งเลย ก็ใครรู้ก็ช่วยมาบอกกูหน่อยมีเพื่อนกูคนนึงก็มันน่าจะรู้เยอะ แต่มันก็ไม่ได้เล่น มันก็เล่นนั่นแหละแต่ว่ามันก็ ใช่ ก็อยากรู้ว่ามันคือ อะไรถ้าใครรู้ก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาถ้ารู้แล้วก็ผมจะแจก Robux เลยพูดจริง ใช่ เออตอนนี้กูยังเหลืออยู่นะ Robux สักเออ สักสักสักห้าสิบนะ เหลืออยู่ห้าสิบ กูไม่ได้ใช้ให้อะไรเลย คือกูอยากรู้มันคือภาพอะไรถ้ามันเป็น Free Fire นะเดี๋ยวกูจะไปเล่นมั่งเลย เออแต่ว่าก่อนที่กูจะเล่นนะ โอ้ย ความรักความเมตตา คือกูข้องใจว่า ไอ ดี กูจะเป็นหรือเปล่า ไอ ดี ที่มีชื่อว่า มันเป็นภาษาอังกฤษเว้ยที่จริงมันชื่อว่า พี บี แซด ใช่ไหม P เอ่อ สามสองหนึ่ง เอ็กซ์ สามสิบ แต่ว่ากูเปลี่ยนชื่อแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจำชื่อกูได้ รอก่อนไอ้เหี้ยรอกูก่อนกูยังไม่อยากจะเล่นตอนนี้ เพราะว่า อยากเห็นไอดีกูไหมเดี๋ยวกู ทิ้ง ไม่ทิ้งนะ แมงป่องดัก แพ้ <laughs> ไอ้เหี้ยมีแพ้ด้วย จริงๆฉันรักเธอมากจะได้หรือเปล่า กูเกลียดเกมนี้ Oh my god Oh my god เออทุกคนกูก็กูจำได้เลยว่าเมื่อคืนใช่ไหม Free Fire มันก็แจกไอโฟฟรีสามอัน แจกปืน skin เอ็น เจ็ดเก้า ถาวร แล้วก็แจกตัวละครถาวร ใช่ปะวะน่าใช่มั้งเพราะว่ากูไม่อยากเล่นเพราะว่ากูไม่กูกูเห็นใน YouTube เว้ย แล้วก็ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ดูมาแล้วก็เข้าไปรับของ เพราะว่ากูไม่อยากเล่น เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่จะเข้าไปเล่นใช่ไหม นะ แล้วกูเคลียร์เกมที่มีชื่อว่า Speed Dance จบก่อน อืม เคลียร์มันได้เลเวลเก้าสิบเก้า ทำไมกูไม่กดวะ ดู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 เจ็ดเจ็ด ไอ้เวน เหี้ยเสียงอะไรวะอยู่โคตรใกล้หูเลย ไอ้เหี้ยมาเข้าได้ตั้งนานแล้วก็ไม่บอก
อาจจะใช่ แต่อาเชอร์ เขาทำคุณงามความดีเอาไว้มากมาย ข้าไม่หนีฟาบาทเสมอพะยะค่ะ เจ้าจะชดใช้ให้ข้าก่อน โดยส่งลูกของเจ้าไปฝึกกับกองพันแมงป่อง และหากฝีมือของเขาได้ครึ่งหนึ่งของพ่อเขาแล้วก็ เขาย่อมรับใช้ชาติได้ดี
คือสำหรับคลิปนี้ก็บายบายกูจะได้ไปแก้แค้นแล้วก็ไปก่อน นั่นแหละบ๊ายบาย